จุดนี้จะเอื้อนได้ว่าเป็นไฮไลท์ของเมืองหินเหิบกาวาได้เนาะหัวหินเหิบ2,010เวลาจะสังเกตเห็นในโลกโซเชียลากว่าทานแต่เนาะได้หากว่าได้ไก่ไปไก่มาเส้หทางเซนนี่ก็จะพักมักพักกันมาถ่ายห้องประกาศเช็คอินในเมืองหินเหิบดังกล่าวนี้อันนี้จะเป็นขัวไม้เนาะของเมืองหินเหิบที่เราจะเข้าไปในเทศบาลของเมืองหินเหิบก็คือส่วนทางด้านหน้าพุน่น แล้วเขาเนี้ยไปทางนั้นก็นจะแมนเป็นขั้วเล็กขั้วเก่าของเหมือนหินหินเหินเห็บเนาะทัดจากขั้วเก่าไปก็จะแมนเป็นทางรถไฟทัดจากทางรถไฟไปก็จะแมนเป็นทางด่วนนั่นเองเนาะถือว่าจะมียูซีขั้วเนาะถ้าว่าเนี้ยจากมุมนี้ไปแล้วนะบรรยากาศยามค่ายแรงเขาก็จะเห็นลักษณะคือตาวินกำลังจะพ่นอ,อา่าจากน่านฟ้าเนาะลงใส่ภูเขาจะเป็นอีกวิวหนึ่งในในโซนของด้านนี้เนาะจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่อาจจะมีวัยรุ่น แล้วก็ผู้คนเนาะเพิ่นจะมากพักกันมาลิ่นอยู่นี่ในยามค่ายแรงในตอนแรงๆเนาะในขัวาดางกลาวนี่ก็ถือว่าได้เป็นจุดไฮไลท์เนาะของเมืองหินเหิบอีกหนึ่งจุดนั่นแหละถหาว่าไผ่ายไก่ไปไก่มาหากว่าเป็นคนต่างถิ่นก็จะมักมาอ่ายืนอยู่จุดนี้เนาะแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ปิ้นไปทางส่วนหางกาวด้านนั้นเราก็จะเห็นเส้นทางของรถไฟแล้วก็เส้นทางด่วนเนาะ ถามว่าเอ่อหา,าลงทางด่วนทางด้านนั่นพูดเนาะของเมืองหินเหือบแล้วก็ถามว่าจะเข้าไปเมืองเฟืองก็จะเมนเข้าทางส่วนนั้นก็คือจุดที่ข้าพเจ้าจะไปก็คือจะเข้าไปเมืองเฟืองอันนั้นก็จะเมนปิ่นขัวเก่าสําหรับสายน้ำแห่งนี้อันนี้ก็คือจะเมนภาพบรรยากาศเนาะอยู่ที่เมืองหินเหือบข้าพเจ้าก็ออกมาตั้งแต่นะคุหลวงวิจิตรตั้งแต่เจ็ดอ่าตั้งแต่หกโมงครึ่งเนาะมาฮอดพี่แปดโมงสามสิบแปดนาทีนะใช้เวลาสองชั่วโมง สองโมงกว่เนาะมาหอดสถานที่ดังลกาวนี่แต่ว่าจุดหมายไปทางกจะแม่นไปที่เมืองเฟืองเนาะมาด้วยรถอีรถกู้ใจเนาะขันังลกาวนี่ไปจะพาทุกคนเนาะเข้าไปบึงคิดเทศบาลของเมืองหินเหิบเนาะว่าจะเป็นเนาได จากขวานี้ไปก็จะแมนเข้าเทศบาลของเมืองหินเหิอบแล้วก็เข้าไปในเขตห้องการปกครองเมืองนะทุกคนนี่ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศในไระยะนี้เนาะอยู่ที่เมืองหินเหิอบการเป็นเส้นทางที่จะผ่านจากเมืองหินเหิบเนาะไปละหลายๆเมืองเข้าสู่หลายๆแขวงทางภาคเหนือของสปปลาวเรานั่นเองเนาะส่วนที่ทุกคนเห็นอยู่ในตอนนี้ก็จะแมนอยู่จุดใจกลางเนาะของเทศบาลเมืองหินเหิอบเลยเดียวทางกำ ขวาม,มือกาจะไปที่ห้องการปกครองเมืองออกไปห้องการปกครองเมืองกาจะแมนเปลียนห้องหมอเมืองนั่นเองเนาะบรรยากาศก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ทุกคนคือดังที่ทุกคนหูเลยเนาะเมืองหินเหือบกาจะบ่ได้เป็นว่าถึงขั้นว่าจะเป็่นในเรื่องของจุดสุมที่บาใหญา่ค่ายคือกันกับในหลายเมืองของ แข่งวิ่งจันเนาะเนเมืองพุนโฮงบอยอย่างสิคันว่าเทียบไซอ่าขอข้าพเจ้าขออนุญาตเทียบเนาะทุกคนถาว่าเทียบไซในเรื่องของสิ่งก่อสร้างปลุกสร้างอย่างสิเมืองหินเหิบนี่ก็จะบอเท่ากับเมืองพุนโฮงเนาะแต่ว่าเมืองพุนโฮงนั่นก็จะ มีเรื่องของซิงกอสร้างเรื่องของตึกอาคารความจะในด้านนั้นค่อนข้างว่าจะไปกว่วนั่นเองแต่ว่าเมืองหินเหิบนี้จะพ้นเด่นในเรื่องของธรรมชาติภูเขาปา่าไม้และการเรื่องของเกี่ยวกับการปลูกฝังของประชาชนในพื้นที่เนาะบอมีแต่เฉพาะอ,อยู่ในนี่เนาะทุกคนก็จะมีอีกหลายๆส่วนขึ้นกันเนาะอันนี้ก็จะแมนเป็นห้องหมอเนาะของเมืองหินเหิบนั่นเองเพิ่นจะสร้างกำแพงห่าก,กันแล้วไม่ใหม่ ข้าพเจ้ามาวังปีใหม่ฮั่นคนก็กำลังสร้างอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็สร้างแล้วไปแล้วกลับมานอกจากที่พาทุกคนออกไปเบิงในส่วนนั่นแล้วก็โค้งออกมาในส่วนด้านนี้ก็จะเห็นวิถีชีวิตของประชาชนเห็นเงือนสา้นของประชาชน,นในเมืองหินเห็บนี่เขาไปหลายๆบ้านหลายๆเมืองเฮาจะเห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่แตกต่างกันแมนยูนอาวาจะเป็น แข่งเดียวกันแต่ว่าบรรยากาศของแต่ละเมืองจะแตกต่างกันเนาะรวมถึงการใช้ชีวิตและการวิถีชีวิตของแต่ละเมืองค่อนข้างว่าจะค่อนข้างจะมีความแตกต่างกันหลายเนาะอันนี้ก็จะโค้งกลับออกมาเนาะก็เข้ามาในส่วนจะไปขวาก่าเนาอะ,อะยุงหินเหิบนี้จะมีอยู่ขวาม่ยกับขวาก่าเนาะสำหรับขวาม่ยก็คือจะเป็นขวดที่ข้าพเจ้าพาทุกทานไปย่างบึงบรรยากาศนั่นถ้าว่าทุกคนได้เห็นภาพมุมสูงอกี้นี่เนาะก็จะเห็น วามีหลายๆขวาเลยเนะาะเพราะว่าจะเป็นขวานอ,อ,อ,อยู่น้ำรีกฮันเนเนาะแล้วก็ขวากาในจุดนี้ที่เฮียงขันกับขวมามาเนาะอยู่คืออยู่ส่วนทางด้านหน้านี่เองเนะที่ว่าเป็นขวากาแต่ว่าขวากานั้นเพื่อจะบอให้เป็นรถบรรทุกหนักข้ามเนาะจะมีตลปภาษาชนที่เป็นรถน้ำหนักเบาข้ามเนาะอันนี้คือเขตดในส่วนด้านนี้บ้านเชนของภาษาชนก็เรียบง่ายเนาะทุกคนเพื่อนกับว่าได้ถึงขั้นว่าจะ มีตึกอาคารนะมอีอาคารคอน่าค่ายคือกันกันกบยวนหลายๆเมืองเนาะของแข็งแมงจันแต่คือคอน่าเปรียบเทียบกับจะเป็นเมืองพุนฮงบอเมืองวังเวียงบออย่างศรีตรวายยูเมืองหินเทืบนี้จะแตกต่างเนาะบรรยากาศก็คือจะเป็นลักษณะประมาณนี้เมืองหินเทือกับเมืองเฟืองคล่ายๆค้อกันเลยทุกคนอากาาสิ่งก็ร้าเง,งินสร้างของปะชาชนแบบว,ว่าเรียบง่ายเนาะสงบดีบรรยากาศธรรมชาติปลอดโปร่งค่อนข้างว่าอากาศดีเลยแหละทุกคนใน ระหว่างสองเมืองนี่เมืองหินเหิอกกับอ่าเมืองวังวิอ่ากับเมืองอ่ะเมืองเฟืองเนาะเอ้ยข่าวเะจ้าจะออกแต่เมืองวังเวียงตลอดเนาะอันนี้ก็คือจะแมนเป็นขวากเก่าเด้อทุกคนนี่ก็คือจะออกไปใส่เมืองเฟืองก็ได้ขึ้นกันเนาะสำหรับเส้นทางเส้นนี้ถ้าว่าผู้ใหอ่หลงทางมาหอดอ่ะมาเส้นทางริทีสิบสามเหนือเนาะถ้าว่าเขาจะไปเมืองอ่าเฟืองเนาะถ้าว่าไก่มากับโค้งกับข้ามาเส้นทางเส้นนี้แลก็ไปได้เนาะ ทางด้านน,านี่ก็จะแมนบ้านหินเหิบใตมีหินเิบมีหินเฮิบเหนือหินเหิบใตเนาะก็คือจะเป็นจุดสูมเป็นใจกลางเลยเป็นบ้านที่อยู่ใจกลางของเมืองเนะาะฝั่งรันนี้ก็จะเป็นเป็นตลาดของเพิ่นเนาะทางด้านนี้อันนี้ก็คือจะแมนเป็นเส้นทางที่จะออกรัดไปใจทางที่จะไปเมืองเฟื่องนั่นเองอีกหนึ่งเส้นทางสําหรับอ่ามันจะมีอยู่สองเส้นทางเด้อทุกคนมันมีจะมีทางเส้นนี้เนาะที่มาตั้งแต่เมืองอ่ามาตั้งแต่เส้นทางเลขที่13เหนือ กับเส้นทางที่มาตั้งแต่ทั้งด้วนเนาะที่เขาจะไปอเมืองเฟืองนั่นแต่สำหรับประศักรของเมืองหินเหิบนี่จะแจกใหญ่กันอยู่เนาะสำหรับซิงอ่งก่อสร้างเงอนสร้างของกระทรวงหมู่บ้านนี่จะบริได้อยู่กันเป็นจุดสุ่มใหญ่ลม้มจะแต่ว่าจะมีหลายๆอยู่ในเจรลลบอนนะทุกคนจะแจกใหญ่กันอยู่อยู่อ่ไหนออกเข้าไปอีกเนาะประชากดที่พนอยู่ไหน ก,กับมีอีกอยู่เนาะสำหรับประชาชนที่อยู่ในเมืองหินเห็บนี้สําหรับในเขตเทศาบาลเนาะก็มีท,ท่านี้ได้ทุกคนทีข้าพระเจ้าพาทุกคนไปเลาะเบิงเนาะก็มีเท่านี้เลยมีจุดสูมจุดเดียวเลยหาออกมาจุดนี้ก็คือจะแมนเป็นเส้นทางที่จะไปเชื่อมใส่กับเส้นทางที่ต่อออกมาตั้งแต่ทั้งดวนวังกี้นี่ที่ก่ายมาเนก็จะแมนเป็นเส้นทางของอรถไฟเนาะ ก่อนนี้ก็จะเป็นเป็นทางด่วนทางด่วนที่ออกไปไซอันวังเวียงคุณเนาะถ้าว่าผู้ใดจะมาลงหินเหิบเนาะก็จะแมน็นทางด้านหน้านั่นถ้าว่าผู้ใดบุลงหินเหิบจะไปลงวังเวียงเลยก็จะแม่นผ่านเส้นทางบางกีนี่เนาะเพราะว่าแต่ละสถานีเนาะแต่ละ,ะจุดเก็บเงินนั่นเนะนะเาะมันก็จะมีแยกลงมาต่างหากอีกอันนี้ก็จะเป็น อ่างเก็บน้ำเนาะของเขตนี่เพื่อนอาว่าน้ำลีกเนาะน้ำในในส่วนนี้แกแมีนจะไหลามาตั้งแต่สายน้ำลีกจะมาอยู่ในส่วนนี้เป็นจุดหนึ่งเนาะที่ประชาชนคนไส้ในการดำนินชีวิตอาไส้ในีกการเอาไปปลูกพืชหรือว่าการหาปูหาป่าในพื้นที่ของเพื่อนบรรยากาศค่อนข้างว่าจะดีเลยเนาะในตอนนี้ถ้าว่าทานมาเที่ยวในโซนพะล้วก็จะเจอกับบรรยากาศประมาณนี้อันนี้ข้าพเจ้าจะพาทุกคนมาเบิ่งอีกมุมหนึ่งหน่อยอีกจุดหนึ่งในจุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดสุ่ม ออของเมืองหินเหิบเนาะคือเขาผ่านมาื่งกี้นี่แกเป็นอีกมุมนึงแล้วมาใน,นจุดนี้ฮะเขาเป็นแกเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะอันนี้จะแม็นเป็นหงเฮียนปะทุอามัธยมเนาะของเมืองหินเหิบอยู่ในส่วนด้านนี้เองแต่ก็จะมีครบเนาะมีทางหงเฮียนซุกส,สาราหงหมอจังสิก็จะมีคือกันนะวัดวารา,าม แต่ว่ายังมีอีกหลายจุดอีกเนาะแต่ว่ากระเจกกระจ่ายกันออกไปเนาะแต่บบคอยถึงครับว่าเป็นจุดส่มวันเดียวก็จะมีวัดว่าอารามเนาะมีอ่าแต่ละบ้านเนาะก็จะมีเป็นโองเฮียนมีวัดเป็นของตัวเองจังสิแต่ละในพื้นที่บรรยากาศอันนี้ก็คือจะแม่เป็นอ่าอีกหนึ่งจุดเนาะของเมืองหินเหินนี้ถาว่าท่านใดเนาะจะมาเที่ยวในบ้านเฮาในตอนนี้ก็ถือว่ามาได้เลยเทุกคนโดยเฉพาะ สำหรับเมืองเฟืองนี่ที่จะผ่านเมืองหินเห็บไปนี่ก็เป็นเมืองหนึ่งจุดหมายปลายทางาของนักท่องเที่ยวค่อนข้างว่าจะเดินทางมาหลายนาะในตอนนี้สําหรับเมืองเฟืองแต่ว่าก็เป็นบรรยากาศที่ดีเนาะโดยเฉพาะกับเมนสายน้ําลีกเนาะเป็นสายน้ําที่ได้ความนิยมสําหรับเมืองเฟืองนั่นอันนี้ก็คือจะแมนเป็นอีกจุดหนึ่งที่ข้าพเจ้าจะพาทุกคนออกไปเนาะอาจจะข้ามไปอีกขั้วตัวหนึ่งนี่ทุกคนมันจะมีอีกขั้วจุดหนึ่งเพราะว่า สังเกตเห็นนอกก็คือมันจะมีหลายขัวเพราะสมควรในนาสสำรับอ่าเมืองหินเหิบนี่จุ้มจุ้มกันอยู่เลยนี่อันนี้ก็จะเป็นเป็น,ปนขัวอ่าข้าฟ้าขังกล้าดานี่เพื่อนเอิ้นวาน้ำลีกเนาะของอันสายน้ำดังกล่าวนี่ประชาชนบางเทือ,อนี่ข้าพเจ้ามาก็าเห็นปราชาชนเพื่อนอันหาป่าอยู่เนาะใส่เบ็ดสิบเบ็ดหาป่าอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนี่และในจุดนี้เองบรรยากาศในในส่วนด้านนี้ แล้วในเข้าไปในอีกทุกคนก็นจะมีบ้านคนอีกแต่ว่าจะห่างๆเอาไปเนาะประมาณ2-3กิโล,ลก็จึงเจอ,อชุมชนอีกห่างออกไปอีกบางทื่ก็เป็นหอด5 6กิโล,ลก็จึงเจออีกเป็นบ้านหนึ่งแต่ห่างอีกเนาะสำหรับอยู่ในอ่ะของเมืองหินเหิบนี่จะแตกจะแตกต่างกันอีกหลายๆในพื้นที่เนาะบางบางตัวเมืองนี่เนาะก็จะเห็นว่าจะมีเป็นจุดสุ่ม ที่บอกค่อนข้างว่าจะมีคนอยู่าหลาให้เนาะอยู่จุ่มกันหลายบ้านจุ่มกันหลายแต่สำหรับเมืองหินเหิบนี่จะจะแจกกระจายกันอยู่เนาะเป็นจมยอมไปอันนี้ก็คือจะแม่นเป็นเส,ส้นทางที่ออกมาตั้งแต่ทั้งด่วนเดือดทุกคนถามว่าท่างไอาจะมาเมืองเฟืองเนาะก็จะมาลงทั้งด่วนก็คือสถาน,นีของอเมืองหินเหิบน,นั่นเองเนาะมาลงหินเหิบนี่แล้วก็จะมาต่อกับคือเส้นทางเส้นนี้เองเนาะก่อนที่เขาจะเข้าไป เมืองเฟืองก็ต้องมาผ่านเส้นทางเส้นนี้ก็มีชาวนครหลวงนะหล้วก็รนักท่องเที่ยว่นเจ้าหลายแล้วก็จะนิยมนำไส้เส้นทางด่วนหลายกวัวที่จะมานำไส้เส้นทางเลขที่ส3เหเนือเพราะว่าเส้นทางที่13เหนือก็เป็นเส้นทางค่อนข้างว่าจะเวิ้งกกลัวเส้นทางด่วนแน่แต่ว่าปัจจุบันนี้เส้นทางเลขที่23เหเนือก็แเมนเพิ่นได้สร้างสําเร็จไปแล้วการเดินทางกับเมนสะดวกสบายกว่าเก่าแล้วเนาะแต่ว่าก็จะมีบางจุดเท่านั้นเองเนาะไายจากเมืองอ่ะ ุณโฮงมาเนาะจุดชีวิตจากของเส้นทางที่เพิ่นสร้างใหม่นั่นก็จะมีจุดเปเพในบางจุดบางบอนแต่ว่าเพิ่นก็นได้มีการแก้ไขแล้วก็มีการปับปุ่งในบางจุดมันก็เที่ยวดีแล้วเนาะทุกคนตามที่ขา่าพเจ้ามาในครั้งนี้ถือว่าสะดวกสบายถึงว่าฝนจะตกถึงว่าอันนั้นก็ตามเนาะก็เที่ยวไดนน้ในจุดนี้เขาก็จะเห็นมีเป็นสถานีเนะเป็นบอลจอดรถ รถโดยสารนั่นเองประจำทางเนาะคอยู่ฝากทางกำรใรส่เมืองกีนี้จุดนี้ก็จะมีเกี่ยวกับขายประเภทป่าเนาะที่ปราะชะโซนปัญหาใดมาเรอยนี่เพื่อนก็เอามาขายในแถวนี้สําหรับหนักท่องเที่ยวยที่จะเดินทางกลับเนาะคขาล้วงเนาะมาแวซื้อเอาป่าอยู่ในแถวนี้เนาะเพราะว่าจะเป็นป่าส้มป่าแห้งแล้วก็สินค้าอื่นๆเนาะที่ป่าะสะโนผผลิตเอง ถ้าจะเข้าทั้งด่วนก็จะแมนเรียวทางก้ำขวามือเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ข้าพเจ้าพาทุกคนมาเบิง่งเนาะให้ได้เห็นน้ากันเลยว่าเป็นเน่าใหนเนาะสำหรับเมืองหินหิบก็จะประมาณนี้ก็ฝากทุกคนที่ตามต่อในวิโดโอทัดไป